แล้วเพจพี่ยามเพจเดิมไหมเนี่ย
ใช่ใช่เพจเดิมแต่เดี๋ยวจะกลับมา stream ไงเพราะว่าคอมที่มันอวสานไปแล้วตั้งแต่แรกก็ Delivery ยาวเลยอาศัยสายอาชีพนี้เลี้ยงชีพวันๆแม่งเจอแต่เรื่องแบบปวดกระบาลเนี่ย
อืม อยากฟังจัง
เจอผีก็มี
ฮะ ถามจริง
เจอผีจริง
เอ้ยผมปิดเสียงเพลงเลยเจอด้วยเหรอยังไงมันเป็นยังไง
เจอตอนประมาณ สี่ทุ่มครึ่งปกติพี่จะวิ่งอ่ะถึงประมาณ 2-3 ทุ่ม
อ๋อ
ใครเขาเอาพายุเข้ามาเนี่ยสัตว์
<laughs>
ไม่ต้องบิ้วขนาดนั้น
เออ
ประมาณ สี่ทุ่มครึ่งพี่ไปรับออเดอร์ แถวตลิ่งชันส่วนตัวพี่อ่ะอยู่แถวแถวเสาชิงช้า แล้วพี่ก็ต้องวิ่งไปตลิ่งชันปุ๊บแล้วตอนแรกอ่ะมันเข้าไปเว้ยเป็นเข้าไปในวัดแถวย่านตลิ่งชันเว้ย
โอ้วัดเลย
GPS แม่งพาเข้าไปในวัดที่ย่านตลิ่งชัน คือปกติอ่ะกลางวันอ่ะมันทะลุได้
อืม
แต่กลางคืนเขาปิดรั้วเว้ย
โอ้
แล้วพี่ก็วิ่งไปชนตรงรั้วน่ะแบบไปจอดตรงรั้วนั่นน่ะแล้วซ้ายมือติดติดกันเลยห่างกันไป2 เมตรคือเมรุเผาศพ
โอ้โห เชี่ย
เออคือเมรุเผาศพแล้วก็เห็นอยู่คนหนึ่งเว้ยคนหนึ่งแม่งนั่งอยู่ในศาลามืดๆนั่งเล่นมือถืออยู่
เออ
เป็นแบบเหมือนน่าจะเป็นเด็กวัดอะไรพวกเนี้ยพี่ก็ไปถามทางแบบน้องขอโทษนะพี่ถามหน่อยไอ้ทางเนี้ยมันทะลุไปได้ไหมพี่มันพาพี่มาตรงนี้ เขาบอกอ๋อกลางวันมันไปได้ครับพี่แต่กลางคืนน่ะเขาปิดเอออ๋อ
อืม
แล้วทีนี้พี่ก็ถามว่าแล้วพี่ต้องไปทางไหนอะต้องไปยังไงเขาบอกว่าเนี่ยพี่ออกจากวัดไปพี่เลี้ยวขวานะเลี้ยวขวาแล้วก็ ไปตามเส้นทางรถไฟเลียบเป็นถนนเลียบเส้นรถไฟไป เออ
อืม
นั่นแหละ เขาบอกให้ไปทางนั้นพี่ออกไปถึงแยกวัดแล้วกำลังจะเลี้ยวขวา GPS แม่งค้นพบเส้นทางลัดให้เลี้ยวซ้าย
โอ้
เลี้ยวซ้ายอ้าวเฮ้ยแม่งใกล้กว่าประมาณ2 กิโลเลยแล้วกูจะไปอ้อมทำไมวะน่ะอย่างเงี้ย
เออ
ถ้ามันเป็นทางตันอีกเดี๋ยวก็กลับรถเอามา ไปลองดูอะศึกษาเส้นทางก็ไม่น่าเสียหายก็เลี้ยวซ้ายไป เลี้ยวซ้ายไปแม่งผ่านสนาม อะไรสวนสุขภาพอะไรเนี่ยแหละแล้วแม่งเป็นทางเล็กๆเว้ยทางเหมือนทางสลัมอ่ะทางชุมชนอ่ะ
จอ GPS ไปแล้วนะ
โอเค
เป็นทางเข้าชุมชนเว้ยแล้วก็เข้าไปยิ่งและแคบยิ่งมืด พอผ่านจากตัวชุมชนไปปุ๊บแม่งจะเป็นแบบ เป็นเหมือนป่าเลยเว้ยป่าสองข้างทางแล้วมีทางให้มอไซค์วิ่งอ่ะประมาณเมตรหนึ่ง
อืม โอ้โห
มืดมืด แล้วแม่งจะมีไฟอยู่เสาต้นหนึ่งข้างหน้าเป็น ต้นก้ามปูใหญ่ๆ แล้วรถพี่อ่ะ ไปติดไอ้นี่มาสปอตไลท์ พี่เห็นมันเป็นชุดขาวๆลางๆอยู่บนต้นไม้
อ๋อ โอ้
พี่ก็เลยตบไฟดู ป๊อปไฟแบบไฟสูงอ่ะดูปึ๊บเห็นแล้วเห็นแบบหางตาเราไม่ได้ตั้งใจมองเห็นแล้วว่ามันอยู่บนต้นไม้
เออ อ๋อ
เออ เป็นแบบมันไม่ใช่แบบชุดขาวแล้วทีเดียวมันเป็นชุดแบบ มันไม่เรียกว่าชุดอ่ะมันเป็นเหมือนผ้าห่อไว้อ่ะผ้าเทาๆอ่ะห่อไว้อ่ะแล้วมีแขนมีขาโผล่มามีหัวโผล่มา
เออ โอ้โห
มันไม่ได้เป็นชุดมันเป็นแบบเหมือนผ้าห่อไว้เสร็จแล้วพี่ก็นึกในใจโอเค เห็นแล้ว ทางใครทางมันแล้วกันนะแบบนึกในใจนะ
เออ
แล้วก็พยายามขับรถไปแล้วระหว่างผ่านต้นไม้ไปเว้ยผ่านไปสักได้ประมาณ30 เมตร มันจะเป็นแบบทางอยู่ๆแม่งก็เป็นทางลาดลงไปเลยแบบ
เออ
รึบลงไปอ่ะ พี่ก็ ดูกระจกหลัง ว่าบนต้นไม้อ่ะแม่งยังมีอยู่เปล่าอะไรพวกเนี้ย ปรากฏบนต้นไม้แม่งไม่มีอะไรเลย
เฮีย
เงียบ แต่ทางลงลาดตรงนั้นอ่ะในจังหวะที่พี่มองกระจกอ่ะ
เออ
แล้วพี่กำเบรกอ่ะ ไฟเบรกติดใช่ไหมข้างหลังอ่ะ
เออ
พี่เห็น ไอ้นั่นอ่ะแม่งวิ่งตามหลังรถมา
โอ้ย
แล้ว
เอ้ย
คือ ไอ้สัตว์คือสติหลุดเลยไอ้เหี้ยหมดปอกอ่ะ
โอ้
จริง
อัดหมดไม้ไหม
มิดไม้เลยอ่ะพี่โก้เลยอ่ะ
เชี่ย โหดจัดเลยอะ
รับเข้าตีด้วยเด้อรับเข้าตีด้วยขอไปแล้ว
เอ้ยผมไม่เห็นชื่อพี่อะ แล้วพอหมดปอกปั๊บ คือพี่ไม่ได้มองกระจกหลังแล้วใช่ไหม
ไม่ได้มองอีกเลยอ่ะคือมองแต่ข้างหน้าอย่างเดียวเพราะว่าคือหนึ่งมันทางมันไม่ได้มีให้เราวิ่งเยอะมันมีแค่เมตรเดียวเป็นทางมันเนี่ยทางแบบคนสัญจรในชุมชนแออัดอ่ะ
เห็นนะ
เออ
มันวิ่งกันแค่เมตรเดียวไงคือถ้านิดเดียวก็คือแม่งลงป่าข้างๆเป็นคูน้ำอย่างเงี้ย
เออ
คือทามแม่งต้องแบบมีสติเยอะ อยู่พอสมควรแถวไหนพี่เรียกหมอปลาไปแถวตลิ่งชันครับ
รหัส
โอ้ยเฮียหมอปลาไปกูว่าอ้วกในทางเข้าไอ้สัตว์
เห็นปะเห็นพี่
เชี่ยขนลุกแบบตอนที่ตามนี่แหละนะให้ตายเถอะ
แม่งแบบวิ่งตามมา
เห็นใช่ไหม ขอเข้ามา
คือถ้า
เอาของพี่มาดิไม่เอาของพี่มา
เราคิดเป็นแง่วิทยาศาสตร์
ขอตีด้วย
อืม
อ่ะ ไอ้เหี้ยคนอะไรมันจะกระโดด
เชิญเข้าตี
จากข้างบน
จากต้นกล้ามปูสูงๆลงมาปุ๊บแล้วลงมาตรงจุดด้วยนะ
เออ เออ
ตรงทางวิ่ง1 เมตรที่แม่งแบบว่าจุด landing มันน้อยมากอ่ะ
อืม
คือมึงต้องอาจจะลงพังพลาดลงน้ำลงอะไรข้างๆทางมันก็ต้องมีเสียงใช่ไหม
ใช่
นี่แม่งไม่มีอะไรเลยคือแบบอยู่ๆแบบผ่านไปพี่วิ่งรถประมาณ40บิดประมาณ40อ่ะมันก็ไม่ได้ช้า แล้วผ่านไปแค่30 เมตรอ่ะมันไวนะเว้ยคือหันไปมองกระจกหลังอีกทีแม่งไม่เจอแล้วเพิ่งต้นเดือนนี่เองที่ผ่านมาเนี่ยที่เจอเนี่ย
เกม
อือหือ แล้วสรุปว่าเจอคนที่เขาสั่งไหมพี่หรือว่า
เกมอะ
อันนี้คือเส้นทางระหว่างไปรับออเดอร์
อ๋อยังไม่ได้ส่งนี่คือไปรับ
ไม่ได้
เป็นเส้นทางลัด
ไปรับของเพื่อที่จะไปส่งลูกค้า
วันนั้นก็ไม่ได้ส่งใช่ไหม
ส่ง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 
เอายังส่ง
ส่งแต่ว่าไม่ไปทางนั้นแล้ว
เออคือพอไปถึงไอ้ ร้านที่เขาให้มาออเดอร์อะ
อ่า
แม่งกด GPS ไปหาลูกค้าเส้นทางแม่งหนังคนละม้วนเลย
อื้อหือ
ยิ่งสบายไฟเยอะเลียบทางรถไฟโอ้โหผู้คนมากหลาย
<chuckles> โอ้ยเนาะ
อ่ะได้แล้วไป let's go
อ่ะได้ละ อ่ะนี่ก็เป็นประสบการณ์จากพี่ยามนะครับผมน่าจะได้ตัดช่วงนี้ไปลง YouTube นะช่วงฟังเขาเล่านะครับซึ่งไม่ได้ลงนานละ
ฟังเขาเล่าโอ้โหตอนแรกอ่ะพี่มีอีกเรื่องหนึ่งจะไปเล่าใน
อีกแล้ว
TheGhostRadio
The Ghost เลย
พี่ตั้งชื่อเรื่องว่า 4x4 Ultimate Combo 4DX
โอ้โหชื่อยาวเหลือเกิน
โอ้โห
อะไรวะน่ะ
โอ้โห
ยาวไป
ตัดสั้นๆหน่อย
แสดงว่ามันมีอะไรที่แบบเกี่ยวกับที่ชื่อมันใช่ไหม
ใช่
อย่างนี้ก็
4x4 คือวิ่งสี่ขา
4x4 ขา
4x4 คือวิ่งสี่ขา
เพื่อนเหรอ
หมาแน่นอน
Ultimate Combo คือหันมาอีกทีแม่งจ๊ะ
ฮะ
4DX คือแม่งแบบใกล้มาก
ผมไม่กล้าฟังกว่านี้ <laughs> แค่เมื่อกี้ผมก็กลัวแล้วอะพี่เล่าตอนไหนก็เอาลิงก์มาให้ฟังด้วยแล้วกันนะ
ได้ได้ได้
4x4 น่าจะโหด
เออ